ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับนัดแรกของเกมพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ที่สหรัฐถือว่าเป็นเกมที่แฟนปีศาจแดงอย่างเราเราพอใจพอสมควรนะครับหลังจากที่แมนยูสามารถชนะเวสต์แฮมไปได้สองประตูต่อหนึ่งโดยก่อนเกมเชื่อว่าแฟนแมนยูตั้งตารอดูนักเตะใหม่อย่างไบอันเอมโบโมและมาเทอุสคุนย่าที่มีโอกาสลุ้นลงสนามคู่กันนะครับหลังจากที่เอมโบโมย้ายมาร่วมทีมทันในการออกเดินทางทัวร์สหรัฐแต่ต้องผิดหวังเล็กน้อยนะครับเมื่อมีรายงานก่อนเกมว่าตัวของเอมโบโมยังอยู่ในช่วงเรียกความฟิตและตามหลังเพื่อนร่วมทีมเล็กน้อยในการเตรียมความพร้อมสำหรับในช่วงปรีซีซั่นทำให้ตัวของเอมโบโมนั้นยังไม่สามารถลงสนามได้ในเกมนี้ส่วนนักเตะอีกแข้งของแมนยูที่มีรายงานเข้ามาก่อนเกมอย่างนุสแซมัสราวีก็ไม่พร้อมลงสนามเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยสำหรับในเกมนี้แมนยูถือว่าเริ่มต้นได้ดีนะครับหลังจากที่เจ้าหนูไอเดนเฮฟเว่นสามารถเรียกจุดโทษให้ทีมได้ตั้งแต่ช่วงห้านาทีแรกเท่านั้นและเป็นทางด้านกัปตันบูโน่สังหารคมกิบนะครับพาแมนยูขยับออกนำเวสต์แฮมไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ตั้งแต่ห้านาทีแรกนอกจากได้จุดโทษและได้ประตูขึ้นนำเร็วแล้วรูปเกมโดยรวมในเกมนี้ของทีมปีศาจแดงก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับไม่ชวนง่วงแบบเกมก่อนนักเตะปีศาจแดงเพรสซิ่งบีบแย่งบอลดีนะครับและเล่นบอลเร็วกล้าได้กล้าเสียมากขึ้นนอกจากนี้ยังมีจังหวะที่ฮอยลุนเกือบที่จะทำประตูได้นะครับแต่ว่าบอลชนสามเหลี่ยมเสียดายไม่เข้านะครับลูกนี้เพราะถ้าลูกนี้เข้าไปเชื่อว่าจะสามารถเรียกความมั่นใจให้กับลาสมุสฮอยลุนไม่น้อยโดยในเกมนี้จะเห็นได้ชัดว่าตัวของฮอยลุนแตกต่างออกไปจากเดิมนะครับมีความขยันและความฟิตมากขึ้นสามารถวิ่งฉีกไปรับบอลแดนบนได้ตลอดนะครับทำเกมลุกร่วมกับเพื่อนได้ดีขึ้นเพราะในเกมนี้มีจังหวะที่เห็นฮอยลุนวิ่งแซงคู่แข่งจากด้านหลังแบบเห็นเห็นอยู่บ้างและที่สำคัญเลยมีจังหวะยิงที่เยอะขึ้นนะครับแต่ยังไม่ตรงกรอบและขาดความเฉียบคมอยู่ดีสำหรับฮอยลุนแม้ว่าจะมีส่วนพัฒนาขึ้นมาเยอะพอสมควรแต่ส่วนตัวแอดมินมองว่ายังไงทีมปีศาจแดงก็น่าจะต้องซื้อกองหน้าตัวเป้าคนใหม่เข้ามาเป็นตัวหลักแล้วฮอยลุนก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่อไปถ้าหากว่าเจ้าตัวไม่ย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ส่วนนักเตะใหม่อย่างมาเทอุสคุนย่าถือว่าเล่นได้เด่นเลยทีเดียวสำหรับในเกมที่สองของเจ้าตัวสามารถเคลื่อนเกมลุกด้วยสปีดความเร็วสูงมากในการเจาะทำลายแนวรับคู่แข่งและได้อยู่ในสนาม หกสิบหก นาทีหลังจากนั้นเป็นโอกาสของเมสันเมาท์ที่ได้ลงมาแทนก็ต้องรอดูตอนที่เอมโบโมฟิตพร้อมลงสนามนะครับเกมลุกของทีมปีศาจแดงน่าจะมีมิติมากขึ้นอย่างแน่นอนส่วนเกมรับก็ถือว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสำหรับตัวจริงที่ได้ลงสนามอย่างมัตไทเดอลีกเลนี่โยโลและรวมไปถึงไอเดนเฮฟเว่นแต่ในส่วนที่ยังไม่ดีพอก็น่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้าอยู่ดีดูแล้วยังไงก็ต้องเสริมอย่างแน่นอนเพราะถ้าฤดูกาลหน้ายังหวังพึ่งฮอยลูนส่วนตัวแอดมินบอกเลยนะครับว่ายาก แต่ฮอยลุนถ้าขายไม่ออกจริงๆเก็บไว้ในทีมก่อนได้นะครับดีกว่าที่จะปล่อยยืมเพราะในเกมนี้ดูเหมือนว่าจะมีทรงกองหน้ามากขึ้นเก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกสักนิดน่าจะสามารถเล่นได้นะครับสำหรับฮอยลุนแต่ในช่วงตลาดรอบนี้อยากได้กองหน้าตัวเป้าคมๆเข้ามาสอยตะข่ายคู่แข่งให้สิ้นซากไปก่อนอย่างเบนจามินเซโก้หรือว่ากอนซาโลลามอสของปารีสก็น่าสนเช่นเดียวกันสำหรับเกมแรกปีศาจแดงเก็บสามแต้มประเดิมทัวร์นาเมนต์พรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ได้สำเร็จนะครับจากผลงานทำสองประตูของเดอะแบกประจำทีมอย่างบูโน่เจ้าเดิมส่วนทางด้านเวสต์แฮมไล่มาหนึ่งประตูจากจาร์ลอดโบเว่นแต่ไม่ทันนะครับจบเกมด้วยผลชนะของแมนยูสองประตูต่อหนึ่งแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับมองยังไงกันบ้างในเกมนี้ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์ของทุกท่านเข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับนิ่งไม่ไหวแล้วแมนยูเร่งเครื่องถกไลป์ซิกคว้าเซสโก้แก้ปัญหาหน้าจบไม่คมล่าสุดมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเดินหน้าเจรจากับไลป์ซิกเพื่อหาข้อตกลงในการคว้าตัวเบนจามินเซสโก้มาร่วมทีมให้สำเร็จหลังทีมปีศาจแดงต้องการปรับปรุงทีมเรื่องการจบสกอร์ให้ดีขึ้นโดยเป็นที่เชื่อกันว่าตอนนี้แมนยูกำลังเผชิญหน้ากับนิวคาสเซิลในการแย่งคว้าตัวเบนจามินเซสโก้กองหน้าของแอร์เบไลป์ซิกเข้ามาร่วมทีมและในตอนนี้ทีมของอโมริมก็กำลังเร่งมืออย่างหนักในการปิดดีลดาวยิงรายนี้เข้ามาร่วมทีมให้ได้ก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเริ่มต้นขึ้นตามรายงานล่าสุดจากเบนจาขอบผู้สื่อข่าวจากกิฟมีสปอร์ตรายงานว่ามีการคาดการณ์ว่าทีมปีศาจแดงจะทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในต้นสัปดาห์หน้านะครับหลังมีรายงานว่าคริสโตเฟอร์วีเวลผู้อำนวยการสรรหาของทีมปีศาจแดงได้ดำเนินการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเบนจามินเซโก้และตัวแทนของเขาได้แล้วและตามรายงานของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาได้ระบุว่าในตอนนี้แมนยูกำลังพยายามเจรจาข้อตกลงเบื้องต้นกับไลป์ซิกหลังได้รับการยืนยันว่าไลป์ซิกพร้อมที่จะปล่อยตัวเซโก้ออกจากทีมนะครับหากได้ข้อเสนอจำนวน หกสิบสอง ล้านปอนด์แต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทีมปีศาจแดงในการจัดการโครงสร้างข้อเสนอเพื่อยื่นให้กับไลป์ซิกซึ่งแน่นอนว่าทีมปีศาจแดงจะใช้โครงสร้างการชำระเงินแบบผ่อนชำระนะครับสำหรับการคว้าตัวเซโก้อย่างไรก็ตามคาดว่าจะมีการยื่นข้อเสนอเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการในช่วงต้นสัปดาห์หน้าเพราะในตอนนี้ทีมปีศาจแดงต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับเนื่องจากนิวคาสเซิลเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่กำลังอยากได้ตัวเบนจามินเซโก้เข้ามาร่วมทีมเช่นเดียวกันและเป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าตัวของเซโก้เป็นเป้าหมายหลักของแมนยูในการเสริมทัพกองหน้าคนใหม่และทีมปีศาจแดงก็ต้องการได้ตัวมาร่วมทีมก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเริ่มต้นขึ้นในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้ก็หวังว่าทีมปีศาจแดงของเราจะได้กองหน้าคนใหม่เข้ามาร่วมทีมก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเริ่มต้นขึ้นนะครับเพราะไม่เช่นนั้นช่วงต้นฤดูกาลทีมของเราน่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างแน่นอนแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับมองว่าค่าตัวของเซสโก้จำนวน หก กสิบสอง ล้านปอนด์เป็นราคาที่เหมาะสมหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับบอร์ดแมนยูไฟเขียวทีมซื้อขายเร่งเจรจาคว้าตัวดักลาสลุยเสริมแดนกลางก่อนเปิดซีซั่นล่าสุดทางด้านแกมเบลลี่หัวหน้าผู้สื่อข่าวจาก ที บี อาร์ ฟุตบอลได้ออกมายืนยันว่าตอนนี้แมนยูและยูเวนตุสทั้งสองสโมสรกำลังเจรจาเกี่ยวกับการย้ายทีมของดักลาสลุยและเจดอนซานโชให้เกิดขึ้นนะครับหลังมีรายงานว่าทีมปีศาจแดงต้องการยืมตัวดักลาสลุยพร้อมแนบออปชั่นซื้อขาดให้กับยูเว่พิจารณาโดยที่ตัวของดักลาสลุยกองกลางชาวบราซิลรายนี้ก็ต้องการย้ายกลับมาอังกฤษอย่างมากเช่นเดียวกันนะครับและกำลังพิจารณาทางเลือกของเจ้าตัวอยู่ซึ่งตอนนี้เป็นทางด้านแมนยูที่กำลังพยายามอย่างหนักเพื่อบรรลุข้อตกลงให้สำเร็จและการปล่อยตัวดักลาสลุยออกจากทีมได้ก็จะทำให้ยูเว่สามารถเซ็นซานโชของแมนยูไปร่วมทัพได้เช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ทางทีมม้าลายก็กำลังเร่งปล่อยตัวนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมออกไปให้ได้เสียก่อนหลังจากที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าพวกเขาสามารถบรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัวกับเจดอนซานโชได้แล้วแต่ว่าดีลซื้อตัวซานโชไปร่วมทีมต้องหยุดชะงักนะครับเนื่องจากว่าทีมม้าลายยังไม่สามารถปล่อยผู้เล่นส่วนเกินออกจากทีมไปได้หลายคนและถ้าหากพวกเขาสามารถปล่อยตัวดักลาสลุยออกไปได้ก็จะมีพื้นที่ว่างสำหรับการเซ็นสัญญากับซานโชมาร่วมทีมแม้ว่าตอนนี้จะมีหลายสโมสรนะครับที่สนใจดักลาสลุยเช่นเดียวกันแต่อโมริมเชื่อว่านี่จะเป็นโอกาสอันดีสำหรับทีมปีศาจแดงที่จะสามารถคว้าตัวนักเตะฝีเท้าดีมาเสริมทัพในแดนกลางของทีมได้โดยมีรายงานว่าทีมเจรจาของแมนยูที่นำโดยเจสันวิลค็อกกำลังเจรจาและพยายามปิดดีลนี้ให้สำเร็จนอกจากแมนยูที่สนใจแล้วก็ยังมีเวสต์แฮม เอเวอร์ตัน และนอตติงแฮมฟอเรสต์ต่างก็กำลังให้ความสนใจคว้าตัวดักลาสลุยไปร่วมทีมเช่นเดียวกันแต่รายงานของแกมเบลี่ได้ระบุว่าแมนยูเป็นทีมที่มีความคืบหน้ามากที่สุดในขณะนี้ถ้าได้มาเสริมกลางอีกสักคนก็น่าจะดีนะครับสำหรับดักลาสลุยและที่สำคัญจะเป็นการเปิดทางปล่อยตัวเจดอนซานโชออกจากทีมได้สำเร็จและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ